นี่คือจานไข่ของไอ้ซ่าครับ ไอ้ซ่านะครับ นกผมนะครับ ตอนนี้มันเกาะอยู่บนนู้นครับ เนื้อครับขันอยู่นะครับ ตรงกลางนะนะครับนะครับ เนี่ยนะครับสีกะเนี่ยนะครับ ไอ้ซ่าครับ สุดยอดของความซ่านะฮะเดี๋ยวคอยดูมันนะครับ ดูผลงานความซ่าของมันนะครับ นี่คือจานไข่ของมันนะครับ อูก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  อูกอูกเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับไอ้ซ่ามาแล้วอูกอูกอูกนี่คือจานไข่ของมันครับอูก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 โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหสุดยอดของความว่าซ่าครับ ใครมายุ่งกับจานไข่มันไม่ได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้นะครับ ห้ามยุ่งจานไข่ออกไป ออกไป ออกไป โอ้โหเหนื่อยครับโอ้ยมาแล้วครับออกไปดันออกไป ดันออกไป ดันออกไปไป โอ้สู้สู้ไม่ได้ครับไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้ตบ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 ครับตบตบครับตบตบตบ โอ้โหเป็นไงครับ ความซ่ามันครับโอ้โหเป็นไง ไอ้ซ่าครับไอ้ซ่าครับโอ้โหไม่ยอมไม่ยอมมามานี่เลยมาสู้กัน อยู่บนมือผมแล้วนี่ตอนนี้เอามา อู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  ดูมัน ดูมัน โอ้ยโอ้ยออกไปดันมันออกไป ดันมันออกไป มาดิมามาดู นี่ดูดู มามา ลากจานไข่มันมา มา มาดิมาดิมาดิ มันจะโอ้โหดูมัน โอ้ยเจ็บน้อยตรงนั้นอ่อนน้อยเนื้ออ่อนไว้เจ็บน้อย โอ้ โอ้ดูมัน ดูมัน ดูมันดีดูมันดูมัน ไอ้ซ่าครับไอ้ซ่าครับ มา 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 มาดิมามามาดิมา มามามา โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดของความดุครับโคตรดุเลยโคตรดุ โคตรดุดูมัน ดูมันโอ้โหดูมันดูมัน มา มา มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมามา โคตรเลยครับโคตรดุเลยครับดูโคตรดุนะครับ ปีเข้าใส่นะครับ โคตรดุเลยสู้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 ตบตบสู้ตบตบสู้ตบสู้ตบตบนี่มาตบนี่ตบนี่ตบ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 ดูตบก็จะกางปีกตบกับเขาด้วยเอาดิ มาดิมาดิมาดิที่อยู่บนมือนะ นี่อยู่บนมือนะครับนี่ อยู่บนมือ ยังจะสู้อีกด้วย อยู่บนมือ <laughs> อยู่บนมือก็ยังสู้อีกดูมัน สุดยอดครับสุดยอด มา มามา มา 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 ดันดันดันตบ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 กลางไปจะตบด้วยตบฝั่งนี้บ้างตบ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  อือหือดูมันครับสุดยอดเลยครับ ไม่ยอมนะครับดันดันมันดันมันดันมัน ดันมันดิดันมัน เหนื่อยยังเหนื่อยยังเอาอีกไหม เอาอีกไหม อือหือจานไข่ข้าใครอย่าแตะ จานไข่ข้าใครอย่าแตะครับมัน สุดยอดจานไข่ข้าอย่าแตะดันออกไปอู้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  อู้ อู้อู้ มาดิมามามาดิมาดิ มาดิมาดิมาอยู่บนมือนี่ยังจิกอีกดูมันดิ ดูมันดิ ดูมัน นี่ขนาดอยู่บนมือเนี่ย มาดิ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  มาดิมามาไอ้จ้า นี่อยู่บนมือนี่ลอยอยู่บนมือเนี่ย มาดิมาจิกใหญ่เลยดูมันดูมัน ดูมันดิ เอามาดิมามามาดิมาดิมาดิยังจิกอีกอยู่ดู โคตรสุดยอดเลยดุ ชี้หาย อืมมามา มามาจานไข่ใจคันข้าจานไข่ข้าใครอย่าแตะโอ้นี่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  อือหือสุดยอดครับสุดยอดครับไอ้ซ่าครับ โอ้โหครับสุดยอดของคำว่าดุครับ มา มาดิเอาเมียมาช่วยเมียมาช่วยเหรอเมียมาช่วยเหรอมา มาดิมาตัวเมียเหรอมาช่วยเหรอมาช่วยเหรอ มาดิมาดิมาดิมา มาดิมามามา มามาดิมา มาดิมาดิมาดิ นี่ขนาดอยู่บนมือนะครับอยู่บนมือนะนี่ อยู่บนมือนี่นี่ นี่ อยู่บนมือนี่ยังจิกอยู่เลยครับโอ้โหดูมัน โคตรดุเลยโคตรดุเลยโคตรดุเลย มาดิมาดิมา อือหือเป็นไงครับดุมากครับไอ้ตัวนี้ มาดิมาดิมาสู้กันมามาเลยมา มามา มา มามา เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วขี้เกียจพากแล้วเหนื่อย โอเค เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก เอาดิมาเอาอีกก็เอาเอาอีกก็เอา เอาอีกก็เอา อือหืออือหืออือหือ ดันดันออกไปดันออกไปนอกจานไข่ดันออกไปดันออกไปโอ้โหดันสู้กันดันสู้กัน ดันสู้กัน ดันสู้ เอาตัวเมียมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อย ช่วยกันลุมไหมลุมไหมมาลุมไหมลุมไหม อือหือจานไข่ข้าใครอย่าแตะ อืมอืม อืมอืม ยอมก็ได้วะ ยอมแล้วเว้ยขี้เกียจเล่นแล้วเจ็บมือ เจ็บมือไว้ขี้เกียจเล่นแล้ว เอาตัวเมียมาแล้วตัวเมียมาแล้วตัวเมียมาแล้ว ยังจะเอาอีกยังจะเอาอีกยังจะเอาอือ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  อือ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  อืออือโอ้ย สุดยอดครับสุดยอด แน่แน่ยังจะตามมาอีกยังยังยังอีกยังไม่จบยังไม่จบ เห็นไหมอ๋อเห็นไม่ได้ต้องไปไกลๆเอ้ยตรงตรงนี้ก็เอาเหรอมามาดิมาโอ้ย โอ้ย ไอ้ไอ้งัดงัดงัดดัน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  เฮ้ย เหนื่อยละพอละโอเคไปแล้วไปแล้ว